กันมาเยอะแยะมากก็มีทั้ง part โชว์เดี่ยวของไบรท์ part โชว์เดี่ยวของผมแล้วก็มี part โชว์คู่ด้วย
ก็คือ spoil หมดแล้ว ยังไม่ได้เล่นเลย
ไม่แต่ว่าตอนซ้อมไงยังไม่วัน
อ่าเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว sound check แล้ว
แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณได้
มาทำงานร่วมกัน
ได้งานกัน
เล่นเล่นด้วยกันบ่อยครับเล่นด้วยกันแต่ตั้งแต่มต้นเลยครับเล่นด้วยกันหลายอย่าง
อืม เล่นเล่นดนตรีนี่
เคยเคยเล่นเคยเล่นเคยเล่นด้วยกันอยู่แล้วครับก็มีโอกาส
โอ้โห โอ้โหเล่นหลายอย่าง
ใช่ครับแต่วันนี้วันนี้ก็มี มีอะไรใหม่ๆให้ดูกัน
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่สัมภาษณ์คู่กันใช่ปะ
อ่าใช่เป็นครั้งแรกด้วยที่ที่ที่ได้ร่วมงานกันอย่างเป็นทางการในไทยแล้วกันที่แบบเป็นแบบคอนเสิร์ตจริงจังเป็น
ใช่ปะเคย
celebrate จริงจังแบบนี้
แล้ววันเกิดเราอ่ะ
เออ
แต่เราไม่เคยสั่งคู่ไงเราไม่เคยสั่งคู่กันไม่เคยสั่งคู่กันไม่เคยได้จัดแบบเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองแบบนี้
โอเคโอเค
เออ
ความลงตัว
เรียกว่าเป็นเป็นคู่คู่ใหม่
ครับ ไม่ใหม่แล้วเก่าแล้ว
เก่ามากด้วยครับสิบกว่าปีแล้ว
เป็นไงกับบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างแฟนๆมารอแบบเยอะมากเลย
ครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ผมดีใจครับจริงๆตั้งแต่ตอนกลางวันหรือตอนมา sound check ก็มีคนมายืนให้กำลังใจอะไรเงี้ยพอออกมาตอนกลางคืนคนเยอะกว่าเดิมเยอะเลยครับวันนี้ตื่นเต้น
อืม ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นบอกว่าก็เตรียมอะไรใหม่
ใช่วันนี้มีแบบ setlist ใหม่ๆมีมีอะไรใหม่ๆให้ดูเต็มเลยครับคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกกัน
อืม ใช่ครับ
วันนี้หลายคนคาดหวังให้เป็นแบบซานต้าของแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย ๆเอาแล้ว
ซานต้าต้องทางนี้แล้วครับชุดแดงแป๊ดเลย
ซานต้าชุดดำก็ได้เป็น Bad Santa Bad Santa
มีไหมคะมีของขวัญอะไรที่อยากให้
ก็เป็นโชว์พิเศษของพวกเราทั้งสองคนเนี่ยแหละครับผมก็จะมีร่วมร้องเพลงสนุกสนานไปด้วยกันเป็นของขวัญให้ทุกคนในวันคริสต์มาสครับ
ครับ และส่วนจะมีแบบของขวัญและพิเศษให้กับแฟนๆหน้างานก็เดี๋ยวติดตาม
ครับ
เออแล้วเราอยากได้ของขวัญอะไรคะคริสต์มาสนี้
โอ้ ผมผมขอเป็นเสื้อกันหนาวแล้วกันครับเดี๋ยวปลายปีมีไปเล่นที่ญี่ปุ่นแน่หนาวมาก
เฮ้ย อืม
เดี๋ยวได้เสื้อกันหนาวตัวใหม่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพักน้อยไม่พอไหว
ครับ
ทำไมอ่ะเสื้อกันหนาวไม่ได้อะเสื้อหนาวเท่ๆ
เป็น
อ๋อ
พอเพียงเป็นคนพอเพียง ครับ
อยากจะพูดญี่ปุ่นแล้วของพัดของญี่ปุ่นแต่ว่าจะมีเตรียมตัวยังไง
อ๋อใช่ครับก็จริงๆทั้งผมและกอล์ฟเลยครับก็จะมีเป็นเขาดาวคอนเสิร์ตครับมีพี่กอล์ฟ เอฟ ฮีโร่ด้วยที่ญี่ปุ่นครับผมที่โตเกียวก็คิดว่าน่าจะสนุกไม่แพ้วันนี้แน่นอน
ครับ สนุกแน่สนุกแน่
เคยไปเขาดาวน์ญี่ปุ่น
ครับของผมของผมเคยปีที่แล้วก็เขาดาวที่ญี่ปุ่นครับปีนี้เป็นปีที่สองหรือ
อ่าใช่
สองหรือสามสอง
สองสอง
น่าจะสองครับ
ปีแล้วผมก็เขาดาวญี่ปุ่นแต่ไปในฐานะคนดู
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่ปีนี้ได้มาแจมได้มาร่วมอยู่บนเวทีด้วยกันก็สนุกแน่นอนครับ
ครับ
พี่กองด้วย
ใช่ big bro big bro คนนี้
ไว้คืนเลยสิ
คือคืนครับแน่นอนครับ
แน่นอน
ปีใหม่สนุกกว่าที่เคยครับ
ใช่ครับ
ไปกี่วัน
กี่วันลูก
ไปกี่วัน
เยอะหมดวัน
ทริปนี้
อ๋อก็
โอ้
เออจริงๆผมมีเล่นวันที่สามสิบก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ของกลัฟจะมีวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเราก็มีคอนเสิร์ตรวมตอนกลางคืนแล้วหลังจากนั้นเราก็อยู่ที่วันต่ออีกแป๊บหนึ่ง
อืม อืม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีได้ได้เที่ยวได้พักผ่อนหาเวลาพักผ่อนอยู่
ช่วงนี้คุณสองคนไปเที่ยวกันบ่อยเหมือนกัน
ครับ บ่อยขึ้นเรื่อยๆครับก็ใช้ใช้ใช้งานให้เป็นประโยชน์แล้วไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วย
เป็น อ่าใช่ใช่ใช่
แสดงว่าอนาคตโปรเจกต์นี้ระดับ แสดงว่าโปรเจกต์อนาคต
มีโปรเจกต์ต่างประเทศ
จะไปด้วยกันอีก
โอ้โห รอติดตามดีกว่า
ก็ เราติดตามครับเราติดตาม
รอติดตามรอติดตามแต่มีอะไรสนุกสนุกให้ได้ติดตามแน่นอนครับ
ย้อนกลับไปตอนวันเกิด
ครับ
กลับนิดนึง
ก็
อ่า ทุกคนไม่ไม่เซอร์ไพรส์แล้วกับการที่ไป
ผมรู้แล้วถ้าผมไม่มาจะเซอร์ไพรส์กว่า ผมว่ามันได้เป็น
ใช่ใช่ผมว่าถ้าไปไม่มาน่าเซอร์ไพรส์กว่า
แล้ววันนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
วันนั้นดีอบอุ่นมันอบอุ่นมากๆเพราะว่าวันนั้นคือนอกจากพี่ๆแฟนคลับที่แบบเราตั้งใจจัดทำให้เขาแล้วเนี่ยเราก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนๆมีแบบหลายๆคนเลยที่แบบมาร่วมเฉลิมฉลองในวันเกิดเราเราก็ happy มากๆเป็น moment ที่อบอุ่นมากครับ
ไหนอะคะ ปีนี้คุณจะจัดงานวันเกิด
ไม่ได้จัดครับปีนี้ไม่ได้จัดแต่ว่าเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ได้ครับผมก็จะมีไลฟ์คุยกับแฟนๆทุกวันเกิดอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าวันเกิดไอ้ตอนวันเกิดนะก็ได้ยินที่เขาแซวไหม
ครับไปไหนนะ เขาแซวเยอะเขาแซวทั้งวันเลยครับผมไม่รู้ว่าเรื่องไหนนะ
อ๋อ ทางมาข้ามๆมันไปแล้วกันนะครับพี่
แต่แต่แต่
ข้ามๆมาข้ามๆ
เราไม่บอกเพื่อนเหรอ
ดีใจ แต่ดีใจครับวันนั้นเห็นแบบเห็นคนที่แบบรักกลัฟมากันเยอะมากหมายถึงว่าเหมือนวันเกิดกลัฟครอบครัวกลัฟมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกปีอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจ
ใช่ใช่ใช่
รับเห็น moment น่ารักไหมบนเวทีของเขาสองคน
ครับข้างล่างเวทีก็เห็นเยอะเหมือนกันครับ
วันนั้น
ข้างล่างเวทีก็
ข้างล่างเวทีเห็นเยอะกว่านี้อีก
เอ้ยอุ้ย
กล้าหน่อยกล้าหน่อยครับ
อุ้ย
ไม่แต่น่ารักแต่น่ารักเป็น moment ที่น่ารักเป็น moment ที่น่ารักครับ
แต่ดูกับก็ค่อนข้างเกรงใจเพื่อนเหมือนกันนะแบบว่า
ทำหน้าแดงแล้วอ่ะ
ไม่กล้าแซว ไม่แล้ว
ครับลูกแบบ
ไม่
เฮ้ยไฟเปิดอยู่
ไม่แล้วคือคนที่เขินอ่ะไม่ใช่ไบร์ทนะ
เออครับหูแดงหน้าแดงหมดแล้ว
เขินเขินเขินไม่เรา happy ไงเราเหมือนกับว่าเราก็เห็นการเดินทางของไบรท์มาแล้วจนวันหนึ่งเราแบบได้เห็นมาอยู่จุดนี้ได้เห็นแบบมีคนรอบข้างมันแบบนี้เราก็รู้สึก
อ่า
happy ไปกับเขา
เห็นเพื่อน เห็นเพื่อน happy แล้วคุณล่ะคะ
ครับ
ทำไมคุณต้องเหงื่อตกขนาดนั้น
มันร้อน
ครับ ผมทำไมนะครับ
เพื่อนเขา happy ไงแล้วคุณล่ะเออ
ก็ก็อยาก happy บ้าง
เอ
เหมือนกัน
อขอคำแนะนำป่ะ
ครับ แล้วคนนี้ไม่ต้องแนะนำอะไร
รู้รู้รู้กันอยู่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 เราก็อยาก happy อยากมี moment แบบเพื่อนแหละแต่ก็ให้เป็นเรื่องของเวลาแล้วก็จังหวะดีกว่า ใช่ครับ
เคยมาแชร์กันบ้างไหมคะสองหนุ่ม
อะไรนะครับขอโทษครับ
แชร์ moment
แชร์แชร์
แชร์
แชร์
moment
moment
แชร์
ไหมคะ
แชร์
moment
เมาเมากันไหม
มึงแล้วกันมึงแล้วกัน
ยังไงนะขอโทษครับ
แชร์ moment
มีแชร์มีแชร์
แชร์ moment แชร์เรื่องราวความรักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ส่วนใหญ่ moment ที่กลัฟแชร์มาจะเป็นแบบเพื่อนอยู่ไหนแล้วก็ถ่ายรูปสวนกุหลาบมาเป็นแก๊งเลย แล้วเป็น moment ที่แชร์บ่อย
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่เป็น moment ชวนปาร์ตี้มากกว่า อะไรอย่างนี้ครับผมชวนออกไป hang out กันอะไรอย่างนี้
กับให้วิวไปข้างหลังไหมในมุมในมุมของเรา
เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยว
อันนี้คริสต์มาสหรือวาเลนไทน์เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ
เผื่อเผื่อไว้
เออเออไม่ไม่ใน moment ของเราที่เป็นเพื่อนเรา
แล้วเดี๋ยวผมก็เขินอีกนะ
อยากฟังอยากฟัง
อยากฟังข้างหลังไหมข้างหลัง
รีวิวรีวิวรีวิว
น่ารักเป็นคู่ที่น่ารักแล้วกัน
โอ้
ไม่ไม่เผื่อปีหน้าพี่ไปจะได้มีโอกาสแซวบ้างไง
อ่า
ได้ครับ
เออ
ครับหวังว่าหวังว่า
โดน โดน
หวังว่าจะได้แซวหวังว่าจะได้แซวกัน
อ่ะ เห็นว่าแต่ปีนี้ก็คือมีการแบบไปทำบุญเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
อย่างล่าสุดของพี่ไบร์ท
อ๋อของเอ่ออาโซใช่ไหมครับอ๋อพอดีผมทำเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคอลเลกชันพิเศษที่เรารู้สึกว่าเราเราเห็นว่าจริงในกรุงเทพมันมีมีหลายคนที่แบบว่าเขาต้องการเสื้อผ้าต้องการอะไรต่างๆอย่างเงี้ยผมเลยทำโครงการที่เหมือนแบบเป็นคอลเลกชันชื่อว่า
ไปบริจาคเสื้อมาใช่ไหม
What is City by the People ครับก็คือทุกครั้งทุกๆการสั่งซื้อผมก็จะนำเสื้อไปมอบให้กับคนที่ต้องการหนึ่งตัวหมายถึงว่าหนึ่งหนึ่งตัวต่อหนึ่งตัวได้ one purchase one purpose อะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งคอลเลคชันนี้จะอยู่นานแค่ไหน
เอ่อแคมเปญนี้ยาวจนถึงปลายเดือนกุมภาเลยครับก็คือจะ run สามเดือนแต่ครับก็คือซื้อตอนนี้ก็คือยังเราก็ยังเหมือนว่ารวบรวมกันแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรส่งต่อเรื่อยๆอยู่
แต่ว่าแฟนๆก็สนับสนุนกัน
สนับสนุนน่ารักน่ารักมากครับก็เป็นโปรเจกต์จริงๆอันนี้ได้ทางกทมช่วยได้ครับคุณชัชชาติก็มี
ยิ่งใหญ่
แนะนำครับ แข็งแกร่งมากๆนะแล้วก็ก็เหมือนเขาก็ได้แบบแนะนำทางโครงการ food bank อะไรเงี้ยจริงๆถ้าเกิดใครสนใจก็ฝากเข้าไปดูที่โครงการ food bank ได้ก็มีหลายๆอย่างที่ยังต้องการอยู่
อีกเรื่องหนึ่งของไปคือ ไปร่วมงานเทศกาล
ครับ
ก็
Great City Festival ครับผม
เป็นไงบ้าง
ดีครับสนุกมากเลยครับได้เจอแบบพี่ๆรุ่นพี่ในวงการเก่งๆหลายคนได้มีโอกาสพูดคุยอะไรเงี้ยก็ได้ inspiration กลับมาเยอะมาก
เป็นการไปยังไงหลายคนอยากรู้ไปไปร่วมกัน
ครับ อ๋อก็จริงๆเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เป็นปกติทั่วไปครับเรามีปีนี้เรามีหนังที่เราเข้าแสดงเนี่ยเขาก็อยากให้เราไปแล้วก็เหมือนไปเขาเรียกอะไรอะได้รับเกียรติได้ได้ไปได้ไปร่วมงานได้ไปดู ว่าเขาแบบตอนนี้มีรางวัลอะไรยังไงแล้วบ้างก็จริงๆผมว่างาน Best City Festival น่าสนใจมากครับปีนี้เขาก็มีเปิดกว้างมีทั้งรางวัลที่เอ่อทั้งแบบร่วมกับผู้หญิงทั้งอะไรต่างๆซึ่งผมว่ามันมันมันเป็น moment ที่ดีมากๆ
แสดงว่าปีหน้าน่าจะได้เจอแบบอ่ะไม่ใช่แค่ไปคนเดียวกราฟเองก็เหมือนกันน่าจะมีโอกาสได้ ไปเจอในงานแบบ global
อ่าครับ
ครับก็มีตอนนี้ก็มีแผนกันอยู่เรื่อยๆครับที่ว่าปีหน้าก็จะได้ได้เจอกับพวกเราทั่วโลกครับ
แน่นอน
บินเยอะไหมปีหน้ารีวิวซิบินเยอะไหม
เพราะว่า ปีที่ผ่านมาทุกคนก็บินกันแบบ
เยอะเยอะ ครับ สองเดือนแรกผมอยู่ไทยประมาณแบบ
ใช่
สิบห้าวันไม่เกิน
มึง ปลายเดือนก็ใช่ปลายเดือนก็ไม่อยู่
ใช่
หลายคนแซวถึงขั้น
ใช่ไม่
ใช่ใช่
ว่าไบร์ทจะไม่รับงานที่ประเทศไทยแล้วใช่ไหมไม่ค่อยเห็น
ครับ
ไปจะบินอย่างเดียว
ผมมีคนเดียวอ่ะผมแบบผมรับได้ทีละงานอะไรเงี้ยมันก็มีงานหลายที่มากๆเราก็พยายามจัดสรรให้มันแบบโอเคที่สุดสำหรับ
อ่าใช่ใช่ใช่
แฟนๆบ่นแฟนๆไทยบ่นนะคะว่าเอ้ยคิดถึงจังไม่ค่อย
ตารางเอง นี่มาแล้วไงเนี่ยผมมามามาแล้วแล้วแต่คิดว่า
เออปีละครั้งเหรอพี่ไบร์ท
ครับ
ปีละครั้งเหรอ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าจริงๆก็คิดอยู่ครับว่าปีหน้าเราเราตั้งใจที่จะถึงตัวจะไม่ได้เจอกันแต่ตั้งใจจะแบบสื่อสารกับแฟนมากขึ้นคิดว่าน่าจะมีอะไรให้ติดตามกันกันมากขึ้นในเนี่ยโลกออนไลน์ด้วย
อืม
จริงๆการไปจริงๆการไปแบบงานที่มัน global มากขึ้นมันได้เจอแบบว่าศิลปินเซเลบที่มันแบบระดับโลกอย่างอย่างตอนนี้เดฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ป๋าน่ารักมากครับแบบ humble แล้วก็ป๋าป๋ารักเมืองไทยมากครับป๋าบอกป๋าไปเชียงใหม่แล้วป๋าไปขี่ช้างมา
อ่า
ป๋า ป๋าชิลมาก
เขาก็ได้พูดคุยกันอยู่
ได้พูดคุยเยอะเลยครับหมายถึงว่าวันนั้นเสร็จงานก็ก็ไปไปดินเนอร์ด้วยกันต่อไปไป drink ด้วยกันต่อ
พี่จ๋ามาไหม
เออ
พี่จ๋า
ขอเปล่าเมื่อกี้พอพูดว่าจอห์นนี่เดปจอห์นนี่เดปรักเมืองไทยผมมุกตลกในหัวมันแวบขึ้นมา
แต่ไม่เล่นเนาะ
พูดไทยได้สามคำนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ตรงนี้
ครับ
ปีนี้ปีนี้คือ ฝากสวัสดีปีใหม่แฟน
อ๋อได้เลยครับ
แบบอวยพรเลย
ได้เลยครับครับผมก็ Happy New Year นะครับทุกคนครับผมขอให้ อ่าเรียกอะไรอ่ะขอให้สิ้นปีนี้ทุกคนแบบว่ามีความสุขมากๆเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะครับเที่ยวกัน take care กันด้วยแล้วก็ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีของปีนี้มากๆๆอยากทำอะไรสำเร็จก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างครับ
ครับผมก็ Happy New Year นะครับขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเหมือนกันนะครับผมอะไรแย่ๆปีนี้ก็ไม่ต้องเอาไปปีหน้านะครับผมเริ่มต้นใหม่ปีหน้าแล้วขอให้รักษาสุขภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนต่อไปด้วยครับผมมีอะไรให้สนุกสนุกให้ได้ดูแน่นอนเชิญครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือคุณไม่ได้ออกดูโอกันใช่ปะ
อะไรครับ
คุณไม่ได้ออกดูโอกันใช่ปะ
ไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้
ไม่รู้อ้าว
เออไม่รู้แล้วเออ
อาจารย์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทิชชู่วะ
ก็ดีนะ
เอาให้